ไปบอกกับผู้สาวกับบ่หอมได้ป่ะ
อันนั้นมันคืออย่างไร
อันนี้เหรอคะ อันนี้เหรอคะ มีส่วนผสมของการทูสมุนไพรที่ทำดับกลิ่นปาก แล้วก็ทำให้เหงือกเราเนี่ยแข็งแรงมีเกลือนะคะ สมุนไพรหลายรายการที่อยู่ในนั้น เราลองเข้าไปดูในไลน์แมนช็อปนะ
ไปหาร้านผม
ฮะ
ได้ยัง
ใช่ค่ะอันนี้
สนุกเลยนะ
บ้าน
ไม่เคยยูทูบ
เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่ถ้าอยากปากหอมต้องเปลี่ยนใหม่ขายเฉพาะอันนี้ไป test ให้เขาดูดิขายได้เลยนะ แล้วเราจะเอาสินค้าจากไหนก็สั่งในนี้ไง เปิดมือถือสั่งเลย แล้วก็เราไม่ต้องไปเก็บเงินเขา
มันเลยนะไม่หยุดเลยเนาะ
เขาเก็บเงินปลายทางนั่นนี่ดีไหมเราไม่ต้องมีสินค้าสต็อกเลย ตลาดเรามันอยู่ในมือถือเครื่องเดียวเนี่ยแล้วเราแค่คลิกเข้าไปปุ๊บส่งให้เขาเลย มีหน้าที่อะไรซื้อเอามาหลอดหนึ่งอยู่นะสมัครเป็นสมาชิกเอามา test ให้เขาขายเฉพาะยาสีฟันเนี่ยเชื่อไหมรายได้เนี่ยเป็นหลักแสนนะอันนี้เล่าให้ฟัง
ลองดู
เฉพาะยาสีฟันเนี่ยคนใช้แล้วหมดไปสบู่กับยาสีฟัน
สบู่นี่ก็ดีสบู่สวนยางเหมาะที่สุดเลย
ค่ะ
ห่วย
ดับกลิ่นได้
สิว่าได้ไปอาบน้ำโซ่
ใช้สบู่อื่นมันจะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาให้น้องๆดมหน่อยที่สบู่
ยังเหม็นอยู่นะ
ดีมากเลยนะ
เรามีสบู่ไปอาบน้ำเลย
ทีนี้แค่จับสามตัวนะจับสามตัวคือของที่เขาใช้แล้วหมดไป มีอะไรบ้างสบู่ยาสีฟันผงซักผ้าใช่ไหมคนใช้แล้วหมดไปแล้วก็ซื้อซ้ำใหม่ใช่ไหมคะ
สูบ
ก็เกิดรายได้ แต่เราต้องรู้ว่าอันไหนของจริงของแท้เห็นไหมแตกใหญ่เลย อันทีนี้เรามา test ผงซักผ้ากันดูเนาะว่าผงซักผ้าเป็นยังไงนะคะ มันจะมีผงซักผ้าตามท้องตลาดนะคะ อันนี้ไม่บอกยี่ห้อหรอกใส่แล้วแต่ก็เห็นอยู่ใช่ไหม
บีทครับ
นี่ค่ะ อันนี้บริษัทเราจ้า เดี๋ยวดูนะจะซักผ้าให้ดูทุกคนมองมาที่นี่ใครอยากรู้ว่า
ต้องลงชื่อก่อน
น้องๆลุกขึ้นมาเลยมาดูกันเลย
โอ้เบียร์ทอดเสื้อ
อีเมลเหรอ
เสื้อไปซะ
อ่ะดูนะ
มาดูตรงนี้ดู
เดี๋ยวจะซักผ้าให้ดูนะ
นอกจากจะสร้าง
เพราะเนี่ยเสื้อ
อยู่ในอีเมลอยู่ในอีเมล
ผ้าขาวผ้าสีทุกอย่างได้หมดเลย ในนี้จะมีหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนตวง ใช้ได้20ตัวหนึ่งตัวนี้ ที่บ้านซักมือหรือซักเครื่องซักเครื่องซักมือได้หมดเลย ใช้แฟนซักสามีซักเมียซักได้หมดเลยนะคะอันนี้ค่ะ ก็ดูนะว่าทำยังไง test เลย
หนูมาดูใกล้ๆก็ได้ลูกสองคนเออ
มาเลย ค่ะมาเลยเข้ามาเลย
ได้ความรู้ด้วยวิทยาศาสตร์
ค่ะค่ะ
เออ
อันนี้เราผสมลงไปในบริษัทเรานะคะ แล้วก็ของ
ท้องตลาด
ของท้องตลาดนะทีนี้
ยก
ท้องตลาด
ยี่ห้ออย่างบีท
ดีดไม่บอกยี่ห้อนะจะได้
เออ
ดีดเห็นกันหมดละ
บีซี
จ้ะค่ะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
ดูการแตกตัวนะคะ อะดมก่อน ให้หนุ่มๆดมเอาอันไหน
เบลดม
แล้วดม
เบลดมมึงดูหอมบ่
พี่ดูมัน
อ่ะให้คนหนึ่งเช็ด
กินได้กินได้
อันนี้ของเรา
น้ำมะพร้าว
มันจะหอมคลีน
น้ำมะพร้าวบ่
อย่าลงสดได้
แต่อันนี้มันจะหอมน้ำหอมถูกไหม
อืม
ถ้ามีส่วนผสมของน้ำหอมเยอะๆมันจะระคายเคืองค่ะน้องๆบอกเลย แล้วก็จะซักผ้าอ้อมเด็กน้อยไม่ได้ แต่ตัวนี้ซักผ้าอ้อมเด็กน้อยได้ จากเด็กน้อยนี่มันต้องระวัง ทีนี้อันนี้เห็นไหมมันแตกตัว แต่ตัวนี้ยังผงยังลอยอยู่เลยเห็นไหมคะนี่
อืม
มันคืออะไรรู้ไหมคะ มันคือแป้ง
มันคือแป้ง
ใช่ทีนี้การ test อันนี้คือโพวิดีน
มันหรือแป้ง
โพวิดีนตัวเนี้ยมันคือที่ไปล้างแผลคนไข้อยู่ในเซเว่นก็มี สมัยก่อนหมออิ๋วก็ใช้ตัวนี้ล้างแผลคนไข้นะ ถ้าหยดใส่เสื้อนี่ซักออกยากมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราจะซัก
เสื้อ
อันนี้เหมือนเป็นเสื้อผ้านะเป็นเสื้อผ้าเราเสร็จปุ๊บเราทำไงดู
อ่ะเลยครับ
ค่ะ
เสื้อผ้าขาว
ผ้าขาวแล้วก็เราจะซักกันละ อันนี้เป็นสำลี
อันนั้นนั่นท้องตลาด อันนี้ของผลิตภัณฑ์
ดูนะ
อันที่เป็นจังไดบัดนี้
อันนี้ก็ซักใช่ไหมอันนี้ก็ซัก
มันออกเบิดละ
ถ้าซักเครื่องมันก็จะวนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะวนๆ
ซักผ้าปู
นี่ก็ค่ะคุณครูมาวนก็ได้ค่ะ วนให้เราดู
ซื้อไว้ซักผ้าปูที่นอน
ซักผ้าห่มที่มีขอบดำ
ซักผ้าออกวะ
ที่มีขอบดำผ้าห่มนะผ้าปูเตียงผ้าอะไรเนี่ย มันจะมีความต่างกันสูงมาก อันนี้นะคะ
น้ำมันจะ
ทีนี้เดี๋ยวให้ดูคราบซ้ำทีนี้ดูคราบซ้ำแล้วกันคราบซ้ำนะ อันนี้น้ำก็ขุ่นต่างกันแล้วเห็นไหม
ครับ
ทีนี้เอาเพิ่มไปอีก
ตึงดีกว่า
ใช่แล้ว
เพื่อนห้องหมอนห้อง
เยอะ
โอ้ยเปิดส่งนี่เลยน้ำขา
เสือติดเอาอ่ะ
เสือเส้นเอา
สามารถซักซ้ำได้ ดูนะคะ ความต่างเห็นไหมเริ่มแล้วนี่คือเริ่มจากซ้ำมาแล้ว
เหลือง
เห็นไหม
น้
Amazing ไหมทีเนี้ยเห็นไหม
อันนั้น
หายไปหมดเลย
สะอาด
เยี่ยมตัวนี้
เออ ยังมีจุดอยู่
นี่เห็นไหมคะ ดูน้ำค่ะ ดูน้ำค่ะ
น้ำเหลือง
อันนี้ก็
มันคือคราบที่เหลืออยู่มันเห็นไหมความต่าง ต่างกันมาก นี่คือผงซักผ้าที่ยอดเยี่ยม ที่ไม่มีแป้งมันสำปะหลัง แต่ตัวนี้มีแป้งเวลาเราแช่ประมาณ3 ชั่วโมงไปดมผ้าอีกครั้งหนึ่งเหม็นไหม
เหม็น
อะไรนะลูกราคา
กี่บาทวะสัตว์
สมาชิก
อยากซื้อบ่
สมาชิกขาย230ราคาขาย300 40ราคาสมาชิก230
230
คือเป็นสมาชิก มันจะลดเป็นร้อยเลยกำไรต่อกล่องคือ100 บาท100 บาทตัวนี้100 กว่าบาท
ถ้าเราซื้อมาขายเราขายราคาข้างกล่องเราก็ได้กำไร
ได้กำไร100 บาท นั่นอยู่ในนั้นนะคะเห็นไหมราคาสมาชิกตามนั้นเลย แล้วว่าดีไหมคะ ดีเนาะ เนี่ยค่ะดีมากถุง